อุ้ย ให้ปูลำบากถอดตัวมาถึงนี่เพื่อให้มาดูตัวเองโดนเผาไหม้เนี่ยนะ อ๋อไม่ได้สิวันนี้ต้องพูดเพราะๆนี่นะ เงอ เอ้ยกลับมาทางนี้ทำไมเราไปทางนู้นนี่ ดื้อ ดื้อ
Surprise!
ขับปูเลยขับปูเลย มันจะไป เอ้ย เสียงอะไรอ่ะทำไมถึง เร้าหรือจังรุย เตรียมหัวเราะแล้วเตรียมหัวเราะแล้ว เตรียมหัวเราะแล้ว ทำไมแค่อันเนี้ยเอาออกให้มันเอาออกมันให้ได้แล้วเดินไปตรงนู้นแล้วลงไปทางเดิมมันทำไม่เป็นหรือไงฮะ
I fix the elevator. It will take you to freedom. We will all of us.
Oh no แล้วมาให้ปูเจออะไร <gasps> หลวงพ่อ โอ๊ย ให้ปูลำบากถอดตัวมาถึงนี่เพื่อให้มาดูตัวเองโดนเผาไหม้เนี่ยนะ อ๋อไม่ได้สิวันนี้ต้องพูดเพราะๆนี่นา เงอ
No one can get out of this place while he lives. You must kill him.
อ่ะ
เราต้องไปฆ่าเขาเหรอ
ไหวเหรอ
ไหวเหรอ จริงเหรอ
เขาชื่อบิลลี่เหรอ
ใช่เขาชื่อบิลลี่ เราต้องไปฆ่าบิลลี่
ฮะเขาให้เราฆ่าจริงดิ
เขาว่าอย่างนั้นน่ะ
โอ้ย
แบบถ้าจะให้หยุดเหตุการณ์นี้ได้จะต้องฆ่าสิ่งที่ชื่อว่าบิลลี่
โอ้
<laughs> ยิ้มเข้าไว้ และทุกอย่างมันจะดี
นี่เลยดูหน้าปูเลยตอนนี้ หน้าปูแบบ
ยิ้มป่ะ
<laughs>
<laughs>
หมายความว่าไงตายแต่ไม่ตายนั่นน่ะสิทางไหนอะ
ขวาร้ายซ้ายดี
ไปขวา
ใช้ตรรกะเดียวกับโฮคุเลย
Surprise.
คุณลาปิเน่ค่ะ
ขา คุณ
สุดยอดเลย สุดยอดเลยนะคะเมื่อกี้
โดดยอดจริงๆเลยค่ะไม่ได้ตกใจเลยสักนิดเดียวไม่ได้ตกใจเลยสักนิดเดียว
สุดยอด สุดยอด ใช่พวกเราเก่งมาก